ตุนาดูน ยังจำได้อายพา เที่ยว ลาจากมาไกล ลายห้อยเลี้ยว โอ้ ใจยัง เกี่ยว จือบ่ลืมโอ้ยเด้อนอ โอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา เอา ถ่ายอะไรเอ่ย
วันนี้ทำไมทาแป้งแปลก
มันโอกโลกปะค่ะ
แม่นบ่ทาคอเนี่ย
มันยูดย้อนแสงซื่อ
อหย่าง
คือหน้าขาวคักแน่แท้
ๆโอกโลกปะค่ะ
ๆใช่ไหม
มันไม่ได้ออกโลกมันลอยค่ะแม่
มันอกโลกเลยล่ะค่ะกระดาษเช็ดชู่เซ็ตออก
หนูทายอีกก็ได้
บอมันบ่โลกดอกเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งเปิดแฟลชก่อน
พี่เปา
เบิ้งหันมาเบิ้งเบิ้งหันข้างหันข้างอุ้ยบอลอยดอกคือเบาเหรียญบอ มันใจของเนี่ยอุ้ย
เออหาคอน้ำเนื้อเห็นว่ากระไดหนาอย่างขาวขาวก็คอ
นะ
ใส่หนาหากินเอาไปเลย
วันนี้ทาใช้ลิปเบอร์อะไรเหรอใช้ลิปเบอร์อะไรเหรอ
อันนี้แท่งละ9 บาทค่ะ อันนี้ FC ซื้อให้ค่ะ
เตอร์
เออ
วีชอบรองเท้าคู่นี้จัง
เคยทาไปยัง
ค่ะ
แฮะ
เคยทา
หนูทาทุกวันค่ะ อุ้ย
อะไรนะ
พี่เปา
พี่อยากได้
ต้องไปเทสของพี่เปาค่ะ เพราะว่าพี่เปาลืมหูซิบ
ใช่พูดสิพูดอะไร
เคยทายังลิปตัวเนี้ย
ทาทุกวันค่ะ
อ๋อวันนี้มันดูแดงๆแปลกๆอ๋อพอดีพอดีพอดีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มัน แดงปะค่ะ
เปล่ามันย้อนแสงย้อนแสง
มันเป็นสีปกติด้วยค่ะ
มันย้อนแสงย้อนแสง ไหนเนี่ยเอออย่างเงี้ยได้อยู่อะเออ เป็นคนต้องการแสง
ไม่ค่ะหนูไม่ต้องการ
เอาไม่ต้องการได้ ใช่เลย
ใจนะเดี๋ยววันนี้เราประชดอันนี้ได้ซื้อใหม่ค่ะ
ที่ใส่ คอนแทคเลนส์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องบอกนะครับชอบสีอะไรนะครับไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกนะครับชอบสีอะไร
ต้องบอกนะคะ ต้องบอกนะคะ
ไม่ต้องบอก
ต้องบอกค่ะ
เออ แต่ขาดชุดขาดชุดนะชุดสีชมพู
โอ้หนูใส่ทุกวันค่ะหนูกลัวเขาว่าหนูใส่ตัวเดิม แต่ว่าที่จริ
คิดว่าตัวเดิม
งอ่ะหนูซื้อหลายเซตแต่ว่ามันเป็นสีชมพูหมดเลย
แต่ว่าชุดลำสีชมพูมียัง
มีน้อยค่ะ แต่ว่าก็จะมีเร็วๆนี้
ฟังเสียงนี้ตัวหน่อยๆเด้อ
10 ปีเนาะ
ใจ ยัง
แมน เสียงดี
เกี่ยว อุ้ยหนูอยากฟังพี่เปา
ฮะ
หนูอยากฟัง
แพง
หนูไม่ได้ยินค่ะ พูดออกเสียงได้ไหมคะ
ทำไมสวยจัง
อ๋อพี่ออสอยากกินหมาล่าหนู ป๊อด
เพิ่ง10 ปีเองนะ
ป๊อด
เสียงม่วนเด้
แก้วเสียงดี
อีหลีค่ะ เสียงใหญ่ของ
มาออดิชั่นเหรอ
อืม
อายุเท่าไหร่14
ป๊า
ดูเขารำเป็นด้วยนะเขาร้องเป็นเพราะว่าเขามีครูไงเขาครูสอนไง ครูเดียวกันกับน้องแก้มอ่ะน้องแก้มที่มา
โคราช
ไม่น้องแก้มที่เนี่ยมาด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
มามื้อนี้จักคนค่ะ
สองคน
อ๋อ
แต่เห็นข้างหลังนี่เยอะเลยนะ
10 ปี
10 ปี
10 ปี
อยากอายเล็กหน่อย
ถ้าอายุเท่าฮักแพงนี่คือแบบจะปังมากเลย
แม่น
เสียงจะนิ่งกว่านี้
ส่ำกันกับไอ้
ตอนนี้เสียงเขายังไม่แตกเสียงโซเฟีย13
โซเฟียแม่นบ่ อ๋ออ๋อน้องอยู่ม.1แล้ว
ตอนโซเฟียอายุเท่านี้โซเฟียยังเสียงบ่ทันนิ่งซ้ำนี่ซ้ำ
อืม
ตอนนี้เสียงโซเฟียเสียงนิ่งแล้ว
อันนี้แบบเสียงล้ำเลยค่ะล้ำตลอดเลย
แม่นอนาคตเลยล่ะนี่
เบิ่งลูกคอก็ได้เต้นก็ได้
ยิ่งเพลงใดให้ร้องได้เบิด ลงมนต์คนสีซ้อนนางก็ร้องได้
เออ
แต่ว่านั่งก็เกินเป็นสไตล์ละ
ว่าจังว่า15 ปีนี่เต็มที่เลย พู้นน่ะ
เสียงเป็นแบบแหบๆหน่อยๆเนาะ
เสียงคล้ายๆเธออยู่
เสียงม่วนมาก
เอกลักษณ์
เสียงคล้ายๆเธออยู่แต่เสียงแต่ว่าแต่เสียงคล้ายๆกัน
แต่ว่าสิแก้เสียงน้องแบบดีมาก
ตัดภาพมาที่ฮักแพงแฟนเก่าสารคาม
ไม่ รอฟังบนเวทีค่ะ
<laughs>
อยากฟังเสียงจริงน้องบ่ น้องอยู่ข้าง
เสียงจริง
น้องขึ้นบ่ค่ะ
ๆแม่นแต่ว่าน้องนั่งอยู่ถ่ายอยู่ข้าง
เออ
อ้าวบอสทันมาบ่ค่ะ
แม่ฟังมาแล้วเนี่ย ๆฮะ
บอสบ่ทันได้มา
ลมหนาวพัดมา
มาหันมา
อีกแล
เพลงนี้ไม่ติดหรอกแต่อีกเพลงหนึ่งอะติด
เสียงคือคอยแต่ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวเราค่อยปรับอย่าลืมนะ เวลา sound check อะถ้ามอนิเตอร์ไม่ดังอะทำยังไง บอกว่าบอกใคร
บอกพี่มอสพ่อมอส
พ่อมอส
พ่อมอสคะ
เสียงขึ้นหน่อยค่ะ นี่คือเสียงลง
พ่อมอสคะขอมอนิเตอร์เพิ่มนะคะ
เออ
บอกตอน
ใช่ไหม
check sound ได้ครับ
อันนี้ขึ้นอันนี้ลง
หนูกว่าหนูลืม
ไม่ต้องเกรงใจคือ sound check ก็คือการปรับจูนเสียงให้ดีที่สุดเข้าใจปะ เพราะว่าเครื่องเสียงเราเคลื่อนที่ตลอด เข้าใจไหม คือการไป sound check ก็คือการปรับเสียงจูน
มารอบสามแล้ว
หลายๆอย่าง โอเคเนาะ
สวัสดี
โอเคนะกล้านี่แหละไม่มีอะไร พ่อมอสเขาไม่รู้ไงว่า พ่อมอสเขาอยู่หน้า mix ใช่เปล่าเขาไม่รู้ว่าหน้าเวทีเสียงเป็นยังไงเราต้องเป็นตัวช่วย เนี่ยพ่อยุทธร้องก็พ่อยุทธก็จะรอดูมอนิเตอร์ว่า อันไหนดังอันดังก็จะบอกพ่อมอส ปรับจูน
น่ะเสียงคอยมาก
ไม่ใช่เขาลดเสียงดนตรีแต่ละเสียงไงว่าเสียงนี้โอเคหรือเปล่าเสียงนี้โอเคหรือเปล่าเสียงทรัมเป็ตเสียงกลองเสียงคีย์บอร์ดเข้าใจไหม ลดเสียง ฟังแต่ละตัวว่าเป็นยังไง โอเค
แม่คือไปเช็คน้ำหนูเด้อ
โอเควันนี้ร้อง sound check เพลงอะไรครับ
ไม่บอกค่ะ
เมื่อกี้บอกไปแล้ว
ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น
แฟนเก่าสารคามนะคนโอเคคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ